หนูช่วยรับหน่อย ค่ะ ลูกนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ ว้าว ได้แล้วส้มตำเขย่าของแม่แหม่ม จีนั่งตักน้องแล้วค่ะดู
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
เปียกเลย หนูกลัว วันนี้จากยิ้มเลย แดดเนาะ อากาศดีมากเลยค่ะ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน ก็ตอนนี้นะคะ ก็ช่วยกันเนี่ยค่ะ เอาที่นงที่นอนมาตากนะคะ แบบนี้ค่ะ นะฆ่าเชื้อไปในตัวนะคะ เดี๋ยวก็ไปเก็บของในสวนกันนะคะ แล้วก็ทำอาหารไปปิกนิกกันค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บถั่วสดๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ว้าว จับเบาๆหนูอ่ะ เดี๋ยวมะละกอ นี่ค่ะมะละกอของเราค่ะ ลูกนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ ว้าว เห็นส้มไหม
ใช่
ว้าว ไปเก็บส้มกัน นี่เดี๋ยวจะเก็บส้มไปกินด้วยหนูอ่ะอยากเด็ดเองหรือเปล่า
ใช่
อยากเด็ดเองหรือเปล่า
นี่เหรอ
เอาลูกเหลืองมันเหลืองยัง ได้เด็ดขึ้นไปสิ หมุนเข้า กุลูกุลูเข้า กูรู้กูรู้ได้ไหม <laughs> หมุนหมุนไปรอบเดียวกันสิลูกจ๋า ได้ไหมลูก
ไม่ได้อ่ะ
ทำแบบนี้ได้เนี่ยแค่ทำแบบนี้ก็เด็ดเนี่ย โอ้ ง่ายไหมเด็ดลูกนี้ก็ได้ลูกนี้เหลืองดีเนี่ย
จ้ะ
มาเดินเดินมาตรงนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะแล้วก็จึ๊ก เอาแม่เก็บให้แล้วกัน หนูช่วยรับหน่อย โอเคไป แมนดารินหรือว่าส้มอุนชูนะคะ ใช้เวลาปลูกประมาณ 3-5 ปีนะคะ ก็ได้กินลูกแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็เข้าบ้านไปเตรียมทำส้มตำนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะเสากลมกุหลาบที่แม่แหม่มทำคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะ ถ้าได้ดูตอนที่แม่แหม่มทำเนาะ เป็นไงคะ กลมสวยมาก แล้วตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ออกดอกกุหลาบนี่เป็นเสา แล้วแม่แหม่มก็ ปลูกมะเขือเทศค่ะ เห็นไหม เห็นลูกมะเขือเทศไหมคะ ปลูกด้วยนะคะ ปลูกด้วยกันนะคะ มีทั้งกุหลาบ มีทั้งมะเขือเทศนะคะ ไว้กินกับส้มตำค่ะ วางไว้นี่ก่อนนะวางข้าง นี่ค่ะมะละกอนะคะแม่แหม่มใช้แบบขูดเส้นนะเพราะว่าเราจะทำแบบว่าส้มตำเขย่าเนาะถ้าขูดเส้นเนี่ยมันจะเข้าเนื้อมากกว่าแล้วมะเขือเทศเนี่ยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะเป็นมะเขือเทศลูกเล็กแล้วก็แบ่งสีเลยค่ะนี่นะเวลาเขย่ามันจะได้แบบ ใส่ไป แล้วก็ใส่กุ้งแห้งนะคะ ใส่กุ้งแห้งไปเลยในนี้แล้วก็ใส่ถั่วลิสง แบบเม็ดเข้าไปด้วย โอเคแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วแม่แหม่มก็จะตำพริกนะคะ เม็ดเดียวก็พอนะคะเพราะแว่นกินไม่ค่อยเผ็ดแล้วก็ ถ้าตำไปกินข้างนอกคือใช้เวลานานกว่าเราจะกินเนี่ยจะไม่ใส่กระเทียมนะคะเพราะว่าถ้าใส่กระเทียมแล้วเดี๋ยวจะเซ็งค่ะ ใส่ถั่วอันนี้เข้าไปตำก่อน ส้มตำไทยเราจะได้ มันๆนะคะ นี่ค่ะน้ำเชื่อมนะคะน้ำยำสารพัดประโยชน์ของแม่แหม่มนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้มีสูตรทำให้นะคะก็ เอาน้ำปลาใช่ไหมกับน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะเอาไปเคี่ยว เคี่ยวเสร็จพอเย็นเย็นเย็นเสร็จแล้วก็เอามาปั่นเนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเก็บได้นานมากค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมะนาวนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น่ากินจังเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมนี่ค่ะแม่แหม่มมี ถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะซื้อจากร้าน100เยนค่ะนะ เราก็เอาใส่น้ำส้มตำไป นี่ค่ะแล้วก็ใส่เป็นแบบนี้นี่ใช่ไหมใส่เป็นแบบนี้นะคะเราก็เอาฝา ปิด ได้แล้วส้มตำเขย่าของแม่แหม่ม อันนี้เกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอด เดี๋ยวปีหน้านะคะจะทำให้เยอะๆเลย ปีนี้เหลือโถสุดท้ายแล้ว ทำง่ายมากเลยแค่อูเมะกับน้ำตาลกรวด กระติบน้อยด้วยนะแม่แหม่มใส่ข้าวเหนียวไปค่ะ <laughs> ของกินเพียบเลยค่ะ พี่จิขึ้นไปเลยขึ้นไปสิไปกระโดดขึ้นไป เดี๋ยวนั่งตรงนี้กับแม่นะ ที่สุดรอครับโอ้โหเดี๋ยวไปเที่ยวทะเลแล้วโอ้พี่จีนั่งตักน้อง พี่จีนั่งตักน้องแล้วค่ะดู <laughs> อ๋อนี่ค่ะเป็นถนนเลียบทะเลนะคะเลียบทะเล
พี่จีทำหน่อย
โอ้นี่ค่ะถึงทะเลแล้ว ค่ะถึงทะเลแล้วนะคะ มีทางที่เป็นแบบว่าสะพานไม้เนี่ยเดินตรงสะพานไม้ก็ได้นะคะหรือว่าเดี๋ยวเราจะเดินเลาะทะเลกันไปดีกว่า โอ้โหนี่ค่ะพี่จิเห็นทะเลชอบใหญ่เลย ค่ะถึงแล้วเดี๋ยวจะมาปูกันตรง โอ้ พี่จิดีใจใหญ่เลย พี่ กับพี่จินะ พี่จิไปนั่งตรงนู้นก็ได้ นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวส้มตำของแม่แหม่มใช่ไหมแม่แหม่มก็แกะแบบนี้ค่ะ แล้วก็เทน้ำราดไปเลย เขย่าค่ะ นี่ค่ะก็ได้แล้วส้มตำเขย่า อันนี้พ่อ ตะเกียบก็มีนะ ว่าจะเอาอันนี้
うん。いいな。
เกี๊ยวทอด
あ、そうでした。最初の5分はお肉を食べないといけない。あ、邪魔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 。髪洗わないとなんかついちゃうから。ちゃんと手で押さえて食べて、こうやって。これない。思って、ほら。あ、そう。
มาข้าวเหนียวกินกับไก่นะ
そうだ。うん。
อืมอร่อยไหมน้องอา
うん。
พี่จีแอบมองนะ ไงอะลูก ส้มเนี่ยส้มที่เด็ดกันมา
うん。
อันนี้ส้มที่บ้านเรานะ
では、สวัสดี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 美味しいな。うまいな。うまい。はい、一郎な。
อืม
สวัสดีか。สวัสดี
โอ้ยน้ำลาย จีน้ำลายไหล
ชอบครับอร่อยนะ
น้ำบ๊วยเหรอลูก อ่า ไม่ติดผมติดเล่น
そう
โกฮังอร่อยไหมลูก ขอบคุณค่ะแม่ยัง ขอบคุณค่ะแม่ พี่จีเป็นไงลูก ชอบไหม ชอบทะเลไหมครับ ชอบทะเลไหมครับ สุดหล่อของแม่เนี่ยฮะ จิโร่ อาจิโร่ครับ พี่จีกินน้ำลูก ดู นี่ค่ะมีคนมาตกปลาด้วยนะ นี่ค่ะตกปลากันเยอะเลยนู่นไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ นี่ที่โอบาซังเขาแกะค่ะนั่นมันเป็นปูอ่ะอุ้ยได้ปูด้วยอ่ะ ว้าวได้ปูด้วย แล้ว อ๋อเขาตกกันได้ปูพี่ติกลัวน้ำ
แกกินไปไม่เจ้าบุญ
ไม่ติกลัว ค่ะสาวน้อยเล่นน้ำทะเล ว้ายโดนขาแม่ เปียกเลย หนีทันแต่ว่าโนอาหนีไม่ทันโนอาเปียกพี่จียิ้มเลย
食べろ。
นี่โอที่นางได้ไหมโอ้ได้เลยสิว้าวโอ้ ไม่ต้องสามตัว ตัว วันนี้จังยิ้มเลยสุโก้ย ว้าว โอ้โห หมุนใหญ่เลยโอ้โหหมุนหมุน นี่ค่ะถึงรถแล้วก็เดี๋ยวล้างเท้าให้หน่อยแล้วก็ขึ้นรถ โอ้เล่น เปื้อนทรายเลย ค่ะถึงบ้านแล้วพี่จิยิ้มหวานเลยโอเคนั่นคลิปนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเข้าบ้านแล้วค่ะ